นี่
ใส่เดี๋ยวนี้
เห็นบ่นี่
ใส่ตัวปลาเดี๋ยวนี้อิหยัง แม่งองแงง
ลูกแมว
เอาไว้เลี้ยงไว้กินเจ้าของแม่งองแงง
โอ้เดี๋ยวอิงสิมาตักอยู่
โอ้ยลูกยุ่งแม่
ป๊าดหลายคัก ป๊าดแมงงองแงงก็ยังหลายคือเขาอยู่
แม่งองแงงตัวนี้
เลี้ยงเลยแดงแต่ได้แมงงองแงงเนาะ มึง หลายคือเก่ากับแมงงองแงงนี่ล่ะ มึง หลายคักบ่
เลี้ยงยุงแต่กินเจ้าของ
นี่เด้
โอ้ยแม่งองแงง
นี่เบียบขึ้นจังซี่
โอ้
จะให้ปลา นี่เห็นบ่มันก็สิมากินเห็นบ่
ให้มันกินมันดีมันจังค่อยอ้วน
มันกินหมดได้นี่ให้หลายปานใดก็หมด มึง
อืม อิหยังกินปลายมัน
แมงงองแงงเต็มหลอด แมงงองแงงเต็มหลอด ป๊าด ลงหลายเกินไป มึง
เออมันกินแม่งองแงง
นั่น กินดีดิ มันมีแต่ตัวเขียวๆด้วยนี่
เอาให้ตัวนี้มันวัดกินน้ำงู
มันกินแล้ว
นี่ตัวซีดๆนี่มึงนะเปียงมันวัดกินอยู่
ไม่เป็นปลาเอเลี่ยนด้วยนี่ตัวนี้
นั่นน่ะมันว่าได้กินได้นั่น
แม่นอยู่บ่
มันหยาดเขาอยู่นั่น นั่นเห็นบ่ มันอิ่ม อันมันทีละสามตัว
เอาให้หลายบ่ได้มันสิปวดท้อง ต้มปลาตัวนี้เขียวเขียวเห็นบ่ เขียวบ่ ปลากัดอีสานหน้างูเด้เขาเอิ้น เขียวบ่คัก ให้อาหารปลาจั่งซี้ล่ะทุกมื้อ